บ้านพักที่อิตาลี มิ้นท์ชาลิดา ควงภูผาฝ่ายชายเปย์ไม่ยั้ง มิ้นท์ชาลิดาวิจิตรวงทองกับแฟนหนุ่มไฮโซภูผาเตชะนรงค์ล่าสุดมิ้นท์ก็ได้โพสต์รูปสวยๆลงในอินสตาแกรมพร้อมกับมีภูผาร่วมอยู่ในเฟรมด้วย แม้ว่าจะไม่ค่อยได้มีรูปคู่กับทริปนี้สักเท่าไหร่ แต่แฟนๆก็ยังคงอุ่นใจว่าทั้งคู่ไปไหนมาไหนด้วยกัน โดยมีคุณแม่และครอบครัวของสาวมิ้นท์ร่วมตะลุยทริปไปด้วย ต้องบอกเลยค่ะว่าต่อให้มากันทั้งครอบครัวแบบนี้ทั้งสองก็ยังคงมีซีนหวานๆให้กันและกัน มาอวดชาวเน็ตให้อิจฉากันด้วย อย่ารอช้าไปตามส่องกันเลยดีกว่าค่ะ มิ้นท์ชาลิตาและภูผาเตชะนรงค์จัดทริปเที่ยวอิตาลี สวีทหวานกันสองคนค่ะเมาไม่ต้องจ้อง ไม่ได้ไปก่อนสองต่อสองเพราะว่ามีคุณแม่ไปด้วยนะคะ เป็นที่รักที่มีความหวานให้กันมุ้งมิ้งน่ารักกำลังดีสำหรับสาวมิ้นท์ชาลิตาวิจิตรวงทองสำหรับหวานใจหนุ่มภูผาเตชะนรงค์ที่มักจะจัดทริปพากันไปเที่ยวพักผ่อนเติมเต็มความโรแมนติกให้หัวใจชุ่มชื่นอยู่เสมอ สาวมิ้นท์กับภูผาเองก็ได้ควงกันบินลัดฟ้าไปเที่ยวไกลถึงประเทศอิตาลี แน่นอนค่ะว่าไปไทยไกลถึงต่างประเทศทั้งทีก็ต้องมีถ่ายรูปลง ไอ จี ด้วยเหมือนกัน ก็ไม่ไว้ถูกจ้องจับมองว่าเอ๊ะหรือจะไปแอบสวีทกันสองต่อสองหรือเปล่านะ แต่ขาเมาก็ต้องมีอันพับเสื่อแยกย้ายเพราะว่าสาวมิ้นก็ได้ลงรูปคู่กับหนุ่มภูผาพร้อมแคปชั่นว่าแม่ถ่ายให้ค่ะ ส่วนหนุ่มภูผาเองก็ได้อัพรูปคู่สาวมิ้นพร้อมเขียนแคปชั่นว่ารูปนี้แม่ถ่ายให้เหมือนกัน เช่นนี้ชัดเจนนะคะ โดยวันครบรอบเก้าปีที่ผ่านมา นอกจากจะมีภาพมุ้งมิ้งใส่เสื้อคู่ ถือลูกโป่งรูปหัวใจให้ฟินกันแล้ว ทั้งคู่ยังควงกันไปหาดินเนอร์หรูท่ามกลางวิวสวยๆของกรุงเทพอีกด้วยทำเอาเพื่อนๆในวงการบันเทิงรวมถึงแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์แซวกันยกใหญ่ อารมณ์เหมือนถ่ายพรีเวดดิ้งพร้อมเชียร์ให้แจกการ์ดแต่งงานกันด่วนๆ เท่านั้นยังไม่พอล่าสุดมีแววว่าทั้งคู่ได้ซุ่มแต่งงานแต่ง ดูที่สร้างเรือนหอเรียบร้อยแล้ว งานนี้สาวมิ้นก็รีบปฏิเสธทันทีพร้อมบอกว่ายังไม่ได้มองอนาคตถึงจุดนั้น ส่วนใหญ่จะคุยกันเรื่องการทำงานมากกว่า เพราะว่าส่วนตัวก็คิดว่าตัวเองยังเด็ก การจะสร้างครอบครัวได้พื้นฐานพยายามสร้างตัวเองให้มั่นคงก่อน ก่อนจะเริ่มสเต็ปต่อไป ส่วนเรื่องเรือนหอเจ้าตัวก็ยืนยันว่ายังไม่มี พร้อมชี้แจงว่าช่วงที่ไปดู ที่เขาใหญ่บ่อยๆนั้นอันนั้นแค่ไปดูเฉยๆ